สองพันยี่สิบห้า Maybach SL Roadster คือการผสมผสานระหว่างความหรูหราเหนือระดับและความสปอร์ตในแบบโรดสเตอร์ที่แท้จริง รถรุ่นนี้ไม่ได้ถูกสร้างมาเพียงแค่เป็นยานพาหนะสำหรับการขับขี่ แต่ยังสะท้อนถึงศิลปะแห่งการออกแบบและวิศวกรรมยานยนต์ที่ก้าวล้ำไปอีกขั้น ด้านหน้ามาพร้อมกับกระจังหน้าแบบ Maybach ที่โดดเด่นหรูหราด้วยเส้นโครเมียมแนวตั้งประกบกับไฟหน้าเลดทรงเพรียวเฉียบคมช่วยเพิ่มบุคลิกที่สง่างามและดุดันในเวลาเดียวกัน ฝากระโปรงยาวรับกับเส้นสายที่โค้งมนอย่างประณีตทำให้ภาพลักษณ์โดยรวมมีทั้งความปราดเปรียวและความหรูหราสง่างามในทุกมุมมอง เมื่อมองจากด้านหลัง สองพันยี่สิบห้า Maybach SL Roadster โดดเด่นด้วยไฟท้ายเลดแบบเรียวยาวที่เชื่อมต่อเป็นเส้นเดียว ให้ความรู้สึกทันสมัยและกว้างขวาง เสริมด้วยท่อไอเสียโครเมียมคู่ที่ออกแบบอย่างประณีต บ่งบอกถึงพลังซ่อนเร้นที่อยู่ใต้ฝากระโปรง ชุดกันชนท้ายได้รับการออกแบบให้สอดรับกับตัวถังในทุกมิติ พร้อมรายละเอียดการตกแต่งที่แสดงถึงความประณีตระดับงานศิลป์ หลังคาผ้าใบแบบเปิดประทุนถูกเก็บอย่างเรียบร้อยทำให้เส้นสายด้านหลังดูสะอาดตาและสง่างาม ภายในห้องโดยสารเป็นอีกหนึ่งจุดที่ทำให้ผู้โดยสารสัมผัสได้ถึงความเหนือชั้น เบาะหนัง Nappa คุณภาพสูงถูกเย็บด้วยลายเฉพาะของ Maybach พร้อมระบบปรับไฟฟ้าเต็มรูปแบบและฟังก์ชันนวดเพื่อความสบายสูงสุด คอนโซลกลางมาพร้อมหน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่ที่เชื่อมต่อกับระบบ MBUX รุ่นล่าสุดรองรับการสั่งงานด้วยเสียงภาษาและท่าทางผู้ขับขี่สามารถปรับแต่งฟังก์ชันการทำงานได้อย่างง่ายดาย แสงไฟ ambient light รอบห้องโดยสารสามารถปรับได้หลายสี ช่วยสร้างบรรยากาศที่ลงตัวตามอารมณ์ของผู้ใช้ อีกทั้งยังติดตั้งระบบเสียงคุณภาพสูงจาก Burmester ที่ทำให้การฟังเพลงภายในห้องโดยสารเหมือนการอยู่ในคอนเสิร์ตส่วนตัว ในด้านสมรรถนะ Maybach SL Roadster มาพร้อมกับขุมพลัง วี แปด Twin Turbo ที่ให้กำลังมหาศาลและการตอบสนองที่เฉียบคม ระบบเกียร์อัตโนมัติ เก้า จังหวะทำงานร่วมกับระบบขับเคลื่อนล้อหลังหรือขับเคลื่อน สี่ ล้อ ซี เอ็ม เอ ที ไอ ซี บวกที่เลือกได้ตามรุ่นการเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตร ชั่วโมง ทำได้ในเวลาไม่กี่วินาทีมอบทั้งความเร็วและความมั่นใจทุกครั้งที่กดคันเร่ง ระบบกันสะเทือนแบบ Active Ride Control ปรับการทำงานตามสภาพถนนทำให้การขับขี่นุ่มนวลและมั่นคงแม้ในความเร็วสูง ด้านความปลอดภัย Maybach SL Roadster ได้ติดตั้งเทคโนโลยีล่าสุดเช่นระบบช่วยเบรกอัตโนมัติระบบช่วยควบคุมพวงมาลัยและเลนระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน และกล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา เพื่อให้ผู้ขับมั่นใจในทุกสถานการณ์ รวมถึงฟังก์ชันช่วยจอดรถอัตโนมัติที่ทำให้การจอดในพื้นที่แคบเป็นเรื่องง่าย สิ่งที่ทำให้รถรุ่นนี้แตกต่างจากโรดสเตอร์ทั่วไป คือการผสมผสานระหว่างความหรูหราที่เป็นเอกลักษณ์ของ Maybach เข้ากับความสปอร์ตของตระกูล SL Roadster ได้อย่างลงตัวผู้ครอบครองไม่เพียงแต่จะได้รถเปิดประทุนสมรรถนะสูง แต่ยังได้สัญลักษณ์แห่งรสนิยมและความสำเร็จในชีวิต สองพันยี่สิบห้า Maybach SL Roadster จึงไม่ใช่เพียงรถสปอร์ตหรูแต่คือการประกาศตัวตนที่ชัดเจนของผู้ขับขี่ RevLab Thailand จะยังคงนำเสนอข้อมูลเชิงลึกการทดสอบจริง และประสบการณ์จากการใช้งานรถหรูและรถรุ่นใหม่ล่าสุดให้ผู้ชมทุกท่านได้รับชมต่อไป หากคุณไม่อยากพลาดการรีวิวแบบเจาะลึกและข้อมูลใหม่ๆเกี่ยวกับโลกยานยนต์อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวของเรา